ไปพูดกันถึงน้องใหม่ของช่อง3เราสักหน่อยน้องพีชนะฮะนี่
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
รอละครอยู่เมื่อไหร่จะออน
เขาถ่ายอยู่ยังไม่จบเลยค่ะน้องพีช พชรนะคะ กับละครเรื่องแรงตะวันค่ะ ก็เร่งถ่ายทำอยู่นะคะ น้องก็บอกว่ากลัวคนจะลืมหน้านะเพราะว่าอาจจะห่างหายไปนานนะคะ ก็หลังจากนี้ค่ะตั้งใจว่าจะรับงานละครติดๆกันให้มากขึ้นนะคะ ล่าสุดค่ะ น้องเปิดธุรกิจของตัวเองเป็นครั้งแรกเลยนะคะ กับทำอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ซื้อแฟรนไชส์มาจากอเมริกาค่ะ ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าทุบกระปุกเองเลยนะคะ ลงทุนร่วมกับเพื่อนๆหลายล้านบาทค่ะ ก็ตั้งใจว่าจะไม่รบกวนทางบ้านนะคะอยากจะทำให้สำเร็จด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยทำเองทั้งหมดเลย แต่ว่าก็แอบมีกดดันอยู่บ้างค่ะ มีเสียงสัมภาษณ์น้องค่ะ
แล้วก็เริ่มทำธุรกิจของตัวเองกับเพื่อนอะไรเงี้ยอยากทำมาตั้งนานแล้วล่ะครับรู้สึกแบบมันน่าสนุกดีเหมือนมันเลี้ยงลูกอะแบบเวลาเราเริ่มทำอะไรตั้งแต่แรกมันแบบมันทุ่มเทดีอะไรเงี้ยแล้วมันแบบสนุกก็เลยแบบอยากทำอย่างเงี้ยเริ่มใหม่ด้วยตัวเองอะไม่อยากแบบใช้ตังค์คนอื่นเขาอะไรเงี้ยแบบใช้ของตัวเองใช่ก็เลยแบบมันก็ยากดีแต่ก็สนุกอะมันก็แบบลุ้นดีว่าแบบจะเจ๊งหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงนี้
เอามาเริ่มต้นธุรกิจจะมารู้ว่าเจ๊งหรือเปล่าอะไรยังไงมันต้องผ่านอยู่แล้ว
เขาทำได้แหมเขาพื้นฐานแน่นอยู่แล้วนะคะ